สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยถึงกฎ 15 ประการแห่งความสำเร็จจากหนังสือปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จข้อที่ 7 การควบคุมตนเอง นโปเลียนได้บอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยต้องเป็นคนที่สามารถควบคุมตนเองได้ ในหลักการของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ก็คือว่าการควบคุมตนเองเนี่ยควบคุมอะไรบ้าง ควบคุมดวงตาของเราที่จะมองเห็นคนอื่นไง ควบคุมหูกลิ่นจากจมูก ควบคุมรสชาติจากลิ้น การสัมผัสจากกาย ควบคุมหัวใจเพื่อตามอารมณ์ การควบคุมเขาเรียกทวารทั้ง6เนี่ยจะเป็นหัวใจของความสำเร็จ วันนี้คนที่จะเป็นผู้นำคนที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ ต้องเริ่มต้นจากการควบคุมตนเอง เริ่มต้นจากการชนะตนเองเขาบอกว่าการชนะที่ยิ่งใหญ่คือการชนะใจตัวเอง เวลาที่เราอยากจะสร้างอะไรให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากตัวเรา หลายท่านจะไปตำหนิคนนั้นจะไปโทษคนนี้จะไปโทษไอ้นั่นจะไปโทษไอ้นี่ไม่ใช่ วันนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นจากเรา ความสำเร็จเกิดขึ้นจากความเชื่อจากความคิดจากการลงมือกระทำของเราเอง งั้นท่านต้องเป็นคนที่สามารถควบคุมตนเองได้ ควบคุมให้ได้ให้เชื่อมั่นว่าความสำเร็จของเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับโชคชะตา 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน แน่นอนคนเราเคยทำกรรมดีกรรมชั่วแต่ชาติปางก่อนมา อาจจะตามเรามาแต่เพียง 30% เท่านั้น แต่ 70% อยู่กับความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย วันนี้ความสำเร็จต้องอยู่ในแผนงานของเรา ต้องอยู่ในเป้าหมายของเรา ต้องอยู่ในกำมือของเรา จึงจะสามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองได้อยากฝากทุกท่านว่าวันนี้ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จในชีวิตท่านต้องเริ่มต้นจากตัวท่านเอง เริ่มต้นจากการควบคุมตนเอง เริ่มต้นจากการมีทัศนคติบวก เริ่มต้นจากการรู้จักให้กำลังใจตัวเอง เริ่มต้นจากการที่รู้จักรักผู้อื่นแล้วให้กำลังใจคนอื่นงั้นการเริ่มต้นจากตัวเองเนี่ยเป็นหัวใจของความสำเร็จผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ทุกท่านสามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้ ทุกท่านเป็นอัจฉริยะได้ ถ้าท่านไม่หยุดในการที่จะมุ่งมั่นในหยุดในการที่จะต่อสู้ต่อไป อยากฝากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสูงๆขึ้นไปตามที่ท่านปรารถนา สวัสดีครับ